โอ้โห นี่คือพี่ๆวงพาร์กินสันนะครับ อันนี้คือพี่ booking มาหรือว่าพี่จองมาหรือพี่ยังไงฮะ พี่มีสิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมผมถึงได้มารับพี่เนี่ย
ไอผมจะไปประชุมที่เซ็นทรัลเวิลด์ไงแล้วก็แบบกดเรียกดูอะไรอย่างงี้
เหรอ
เอาความจริงหรือเอาการแสดงฮะ
ตกลงกันไหมเราลองคบกันดีเปล่าอยากให้เธอไปคิดดูได้เปล่าเพื่อมีใครท้องทั้งเรื่องของเรา ก็บอกกับเขาไปเลยว่าแฟน
นี่คือกติกาการอยู่ร่วมกันบนรถ MR.TAXI 1. คาดให้ถึงจะได้ไม่เจอเรื่องคาดไม่ถึง 2. โปรดบอกเส้นทางที่สะดวกรวดเร็วกับ MR.TAXI <laughs> เดี๋ยว MR.TAXI พาหลง 3. รถคันนี้เป็นรถที่สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องหมดเปลือกไม่มีกัก 4. รถคันนี้ขึ้นฟรี ส่งฟรี ปลอดภัยดีคนขับจ่ายให้ 5. ห้ามรับประทานอาหารบนรถ คนเดียว แบ่งให้คนขับด้วยนะจ๊ะ
เห็นนะ คุ้นๆจังเลยอะ คุ้นๆจังเลยอ่ะ เอ้าพี่สวัสดีครับ
ไปเซ็นทรัลเวิลด์นะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ไปทางนี้
นี่นั่งด้วยกันเลยครับพี่
ด้วยกันเลยนะ
พี่นั่ง3คนเลยครับ
เฮ้ยนี่ฟรีเลยครับ
โอ้โหพี่ครับพี่หยิบได้เลยครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ยอด
นี่คือพี่ๆวงพาร์กินสันนะครับ สวัสดีครับผม
รัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้
อันนี้คือพี่ booking มาหรือว่าพี่จองมาหรือพี่ยังไงฮะ พี่มีสิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมผมถึงได้มารับพี่เนี่ย
ไอผมจะไปประชุมที่เซ็นทรัลเวิลด์ไงแล้วก็แบบกดเรียกดูอะไรอย่างงี้
เหรอ
เอาความจริงหรือเอาการแสดงฮะ
เหรอ
เอาเรื่องจริงเนี่ยพี่เอาเรื่องจริงเลยเนี่ย
เอาเรื่องจริงก็คือนี่แหละทางที่ Spicy Disc เขาแบบว่า เฮ้ยแบบเจแปนทำรายการอยู่นะแบบอยากให้วงมานั่งอะไรอย่างงี้
โอ้โห โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
แล้วก็พี่ก็ประจวบเหมาะเนาะที่มีแบบ เพลงด้วย
ใช่ใช่ใช่
เพลงเพิ่งออกมาเลยเมื่อไม่นานมานี้เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับพี่
ชื่อ พี่โต
ครับ OnlyFans ครับ
ตกลงกันไหมเราลองคบกันดีป่ะอยากให้เธอไปคิดดูได้ป่ะเพิ่งมีใครถามถึงเรื่องของเรา ก็บอกกับเขาไปเลยว่าแฟนต
ฮะ OnlyFans
ใช่
เป็น OnlyFans ของพวกพี่เอง
ใช่ เพลงสิเพลง
จริงเหรอ
ใช่
มันเกี่ยวกับอะไรครับเพลงนี้หลายๆ
จริง
คนอาจจะแบบฟังแล้วนะ แต่หลาย ๆ คนฟังปุ๊บ เฮ้ย inspiration ของพวกพี่ๆ เนี่ย ได้มายังไงอ่ะ เพลงเนี้ย
จริงๆมันเป็นเพลงแบบไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นเป็นเพลงแบบ
อืม
ส่งให้คนที่เราคุยอยู่อ่ะแบบอยากให้คุณเป็นแฟนอะไรเงี้ยตกลงกันไหมเรามาคบกันดีกว่า
เออ โอ้โห
คบกันดี
เพราะว่ายุคนี้นะ เป็นยุคที่เรียกได้ว่า คนคุยคุยเยอะ
ใช่มันคุย
ไอ้คนคุยคุย ไอ้คนแบบคุยคุยคุยอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะมาก
ใช่ไม่เราเหมือนที่เจแปนบอกเลยไงคือแบบสมัยนี้มันคุยกันอย่างเดียวอ่ะ
เพลงนี้ อืม อื
คุยแบบคุย
ม
แต่สถานะไม่เกิด
อ่าใช่
ใช่มันไม่มีแบบคือวัยรุ่นสมัยนี้มันอาจจะด้วยความที่แบบกล้าแสดงออกแต่ไอเรื่องแบบ relationship มันกลับตรงกันข้ามอ่ะไม่ชัดเจนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยใช้เพลงนี้ได้นะเป็นเครื่องมือแบบใครไม่กล้าใครไม่อะไรอย่างเงี้ยก็
ใช้เพลงนี้
ได้เลยส่งให้เขาได้เลย
ส่งได้เลย
ส่งได้เลยแต่ผิดหวังสมหวังไม่รู้นะ
โอ้โห <laughs> แต่อย่างน้อยเป็นแบบเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยทำให้เราได้บอกความรู้สึกข้างใน
ใช่ครับ
ดีมากเลยแล้วกระแสตอบรับตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ตอนนี้ก็กำลังค่อยๆมานะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube เขานับวิวแบบอีกแบบนึงใช่ไหมแต่ก็ดีครับ
กำลังแบบมาเรื่อยๆ TikTok คือก็โด่งดัง
มาเรื่อยๆ ใช่
ต่อคนเล่นเยอะ
มีคนแบบ
ใช่
มีคนเอาไปเล่นแล้วไป cover กันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันคือเพลงมันสั้นมากว่า
ใช่ครับ
อันนี้กี่นาทีครับ
อันนี้2 นาที
2 นาที
คนฟังบอก
อืม
ไวมาก
ฟัง teaser แล้วครับปล่อยตัวเต็มได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตัวเต็มนะครับ
ตัวเต็มแล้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 ว
อันนี้ตัวเต็มแล้วครับ ทำไมมันถึงต้องสั้นแบบ2 นาทีครับพี่
อาจจะด้วยแบบอันนี้สารภาพตามตรงเลยคือตอนที่เราทำเพลงอยู่ผมฟัง เพลงเกาหลีเยอะ ซึ่งแบบมันมีวงหนึ่งที่ผมชอบมากคือ New Jeans อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
และเพลง New Jeans บางเพลง36วิอะไรอย่างเงี้ย
มันสั้นมาก
ใช่มันสั้นมากแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันอิ่มแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า
มันพอแล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่า พอเราได้มาทำเพลงของเราอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาแล้วก็เรารู้สึกว่าแค่เนี้ยกำลังดีสำหรับเราตอนนั้น ก็เลยแบบ แล้วมันก็จบครบใจความเพราะว่า เราเปิดหัวมาด้วยเรื่องนี้เปิดท่อนฮุกเลยอ่ะแล้วก็แบบเราจะไปเล่นฮุกซ้ำเยอะๆๆมันก็
มันเข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลย
เหมือนเวลาเราจะบอกรักใครสักคนหนึ่งอ่ะถ้าสมมติมัวแต่เกริ่น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหมันมีแต่น้ำเนื้อไม่มีเลยแต่อันนี้มันเหมือนแบบเฮ้ย
ใช่ครับ ใช่
เรากลั่นความรู้สึกออกมาแล้วแล้วเราพูดไปเลย
ใช่ครับ พูดเลย
เข้าเนื้อเลย
ซัดเลย
โอ้โห เอางี้พี่ครับช่วยแชร์หน่อยว่าการทำเพลงนี้มันมีความยากยังไงบ้างของการทำเพลง OnlyFans เนี่ย
โอ้โหมันยากนะเพราะว่าเราอยากจะพูดเรื่องอะไรที่มันดูแบบเหมือนเข้าถึงวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นปัจจุบันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคุยเรื่องง่ายๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโหที่ผ่านมาเรา dark กันมาเยอะแล้วก็เลยแบบเอาเรากลับมาหาแบบยุคที่เราแบบยังเป็นเด็กสักนิดแล้วกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบถ้ามันเป็นความรักมันมี moment ไหนที่แบบน่าจดจำอะไรเงี้ยก็เลยเป็น moment นี้แหละ
งั้นผมอยากให้แต่ละคนนะแต่ละพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยช่วยแชร์หน่อยได้ไหมว่าในชีวิตเราเนี่ยเคยมี moment เกี่ยวกับ OnlyFans อ่ะมันมี moment แบบนี้ไหม
นี่ OnlyFans ทุกวันเลยเนี่ย
ดูอยู่ได้ไม่ใช่
หมายถึงอะไรฮะเนี่ย ช่วยส่งมาให้ด้วย
อันนั้น <laughs> เดี๋ยวแบ่งให้
คือเอาแบบเนื้อหาเหมือนในเพลงเลยนะ เอาเนื้อหาเหมือนในเพลงเลยแบบเคยมีส่วนหนึ่งในชีวิตที่แบบเหมือนไหมเหมือนในเพลงไหม
มีนะจริงๆจริงๆผมว่าคือตอนที่ก่อนที่จะแต่งอะผมคิดอยู่แล้วว่าผมอยากจะเขียนเพลงเขาจะเรียกว่าเพลงวาระวาระก็คือแบบ เพลงที่ใช้ในตามวาระโอกาสไปแล้ว
แสดงว่าโจทย์ของผู้พี่ๆคืออยากให้มันเป็นเพลงแห่งวาระ
ใช่
สำคัญ
ใช่ใช่
งานที่มันสมหวังไหมหรือว่างานที่มันเกี่ยวความรักอะไรอย่างนี้
ใช่ เราแค่คิดว่าเป็น moment ของคนอะทุกคนมันต้องมีแบบช่วงที่แบบกำลังจะเป็นแฟนกับใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีแบบเพลงของเราเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาในช่วงชีวิตตอนนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะยอดเยี่ยมเลยเพราะว่าหลายๆเพลงของเราก็ถูกใช้
ครับ
บางคนแบบเราไปเล่นงานแต่งนะ
ฮะ
เราไปเล่นงานแต่งแล้วเขาก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็มาเล่าให้ฟังนะพี่เนี่ยเขาส่งเพลงนี้มาให้หนูตอนจีบ
โอ้โห
อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยดีว่ะ
มันคือเพลงวาระเลย
ไอ้นี่ก็เคยใช้ไหมเหรอ พี่โต
ครับ
เคยไหม
ไม่เคยใช้ประกอบงานแต่งตัวเอง
อ๋อไม่
อ๋อเอางี้ผมอยากฟังเลย
อ๋อ
อืม
เอามา
ผมอยากฟังเลยอยากให้พี่ๆร้องให้ฟังหน่อย
โอเค
ท่อนฮุกเลยนะ
ครับ
โอเค
ตกลงกันไหมเราลองคบกันดีเปล่าอยากให้เธอไปคิดดูได้เปล่าเพื่อมีใครท้องทั้งเรื่องของเรา ก็บอกกับเขาไปเลยว่าแฟนตกลงตามนี้เธอเป็นของฉันดีเปล่าก็เพราะฉันเป็นของเธอรู้เปล่าช่วยตอบกับฉันสักที ว่าเรามาคบกันดีหรือเปล่าตกลง
โอ้โห
ประมาณนี้ประมาณนี้
คือ ทุกอย่างมันงวดเข้ามาแล้วอะ มันขาดแค่สถานะถูกไหม
อ่า คิดดีไม่ได้เลยนะ
มันงวด
ทุกอย่างมันงวดมากทุกอย่าง
มันงวด
มันข้นคลักแล้ว มันเข้มข้นถึงความรู้สึกแล้ว
อ่า
เข้มข้นเข้มข้นดีกว่า
อ่า
ความรู้สึกมันเข้มข้นแล้วมันรอวันที่ปล่อยออกอะ
ใช
เอา
ห่มายถึงว่าความรู้สึกอะปล่อยออก
ความรู้สึกความรู้สึก
อ๋อครับ
ใช่ใช่
อะไรพี่ขับอะไรเนี่ย
ดีครับ
ดีนะ
ชอบชอบ
โอเคชอบที่ผมเปรียบเทียบเหรอ
อ่าใช่ครับ
ผมอยากถามเลยว่าแต่ละคน
ครับผม
เคยมี moment ที่แบบขอเป็นแฟนแล้วมันไม่ได้สมหวังอะมีไหม ขอคบกับใครแล้วมันไม่สมหวังเคยไหมเริ่มจากพี่ก่อนเลยครับ
อ่ะ
มีก็แบบเมื่อก่อนเราก็เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ครับ
สมัยเด็กๆเลยเราก็
เฮ้ยไม่นานมากนะเนี่ยไม่นานมาก
เออประมาณอาทิตย์ที่แล้วอะไร
<laughs>
กลัวงานเข้า
เอาต่อเลยต่อเลย
ก็แบบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเล่นกีตาร์จีบสาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อัดเพลงไปให้เขาแบบเหมือน คุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เสร็จปุ๊บส่งไปก็ เงียบ
คือเราชอบแล้วเขารู้ไหมว่าเราชอบอ่ะ
รู้แหละน่าจะรู้แหละ
เพราะเราก็คุยอยู่กับเขา
อ่า
คนเดียวไหมตอนนั้น
อ่าคนเดียวสิ
<laughs> คนเดียวนะ
อื
แล้วส่งเพลงให้ไป
อ่า
เงียบ
เงียบกริบ
แล้วไงต่อ
แค่นั้นเลยครับแล้วก็แบบ
แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเหรอ
มันก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน
รู้ตัวรู้ตัวแล้ว
มันไม่กล้าแล้วไม่กล้าทักไปแล้วอ่ะ
รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว
พอถ้าสัญญาณมันประมาณนี้มันก็แบบเอ๊ะไม่น่าใช่
รู้ตัวแล้ว
อ่ะผมย้อนนิดนึงตอนนั้นส่งเพลงอะไรให้เขาอาจจะพลาดตรงที่เราส่งเพลงอะไรไปนี่แหละ
รู้จำไม่ได้จริง
เออบัวลอย
ไปส่งเพลงแบบจิ
ๆเออ
ส่งบัวลอย
จ๊ะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อย่ามาจิจ๊ะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่จิจ๊ะแล้วดิ
ส่งเพลงกัญชา
โอ้โห
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คาราบาว
โอ้โหตาลอยมาเลย
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
อ่ะอันนี้คือแสดงว่าไม่สมหวัง
ใช่ไหมเป็นไง
ไม่สมหวัง
อ่า
ไม่สมหวังเพราะส่งเพลงแบบอาจจะ
อ่า
มันจังหวะอาจจะไม่ใช่
อ่า
อืม
เราอาจจะคิดมากเกินไปกว่าเพื่อนแต่เขาอาจจะคิดเราแค่เพื่อน
อ่า
อุ้ยนี่ได้เพลงอ่ะนี่ได้
นี่
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยเออดี
เพลงนะ
อุ้ยได้เพลงหนึ่งเอาละไม่แน่ใจนะไม่แน่นะเผื่ออาจจะเป็น
เดี๋ยว ผมจดเลย
inspiration นะพี่นะ
เดี๋ยวผมจดเลยเดี๋ยวผมจดเลย
ได้เลยครับ
พี่ล่ะแล้วพี่ล่ะ
ของผมนี่ ไม่ผิดหวัง
เหรอ
นี่
แต่ว่า
ไปขิงซะแล้วไปทางขิง
<laughs>
ไปทางขิงทั้งอวด
ไม่ คือตอนเริ่มอ่ะมันส่วนใหญ่นะที่เจอก็ดีหมดแต่ว่าจบไม่ค่อยดีสักคนเลย
งั้นเอาตอนเริ่มก่อนเริ่มนี่คือมันเหตุการณ์มันยังไงพี่ทุกอย่างมันงวดไหม
ไม่ง่วงไม่ง่วงไม่ง่วง
อ๋อ โอเค
ผมเป็นคนใจเย็นผมเป็นคนใจเย็น
อ๋อใจเย็นค่อยๆ
อ๋อ
ผมเป็นคนใจเย็น
ค่อย
โอเคค่อย
ค่อยๆค่อยๆคุยค่อยๆแบบ
ๆ
ค่อยๆดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มแบบมีช่วงหนึงผมโสดนานมากโสดแบบ4-5
ฮะ ครับ
ปีอ่ะ
โอ้
ใช่นานมากแล้วก็เลยแบบพอจะมีอีกครั้งหนึ่งก็เลยก็ต้องเลือกดีๆหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วมีลูก4 คน
ก็คือคนนี้เลย
ใช่กับภรรยาคนปัจจุบัน
กับ ภรรยาเลย
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นในการที่แบบเราส่งเพลงไหมหรือว่ายังไงเราส่งเพลงไปจีบไหม
โอ๊ยอันนี้แทบไม่ต้องส่งเลยครับเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นดนตรีกลางคืนไง เราเล่นอยู่ตามร้านอะไรอย่างเงี้ย
เราสดๆเลย
แล้วเขาก็มาดู
แล้วเขาก็มาดูเราเล่น
ใช่เราก็ร้องไปเรื่อยเขาก็คิดว่าเป็นเพลงของเขาแหละ
คือคนเขามีใจอะนะเขาก็จะแบบทุกอย่างเฮ้ยทำไมเขาร้องให้ฉันจังเลยอะไรอย่างงี้
<laughs> เออคนเขามีใจคน อ่าก็มีส่วนมีส่วน
จริงๆ จริงๆก็ร้องให้กับทุกคนนั่นแหละ
ใช่ครับ
แต่สำหรับเขาก็จะรู้สึกพิเศษ
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นร้องเพลงอะไรให้ฟังครับ
โอ้เยอะฮะ เยอะเลยอะเพลง
โอ้ทุกอัลบั้มเลยเหรอ
ไม่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นศิลปินไงก็ cover เพลงคนอื่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจี
อ๋อ
เออ
จ้าก็มี
เออ
<laughs> มี
บางวัน
แต่เชื่อไหมขนาด
ไม่ค่อยสบอารมณ์ก็จิจ๊ะหน่อย
ไอ้ขนาดเพลงจีจ้ายังเป็นเพลงหวานนะตอนช่วงนั้นอะ
เหรอ มันดูเซ็กซี่อ่ะ
อ่า
มันดูเซ็กซี่
คนมีใจคนมีใจ
คนมันมีใจอะนะทำอะไรก็ถูกของพี่ล่ะครับ
พี่โตพี่โต
อ่า
พี่โตฮะ
ครับ
คือเคยมี moment ที่แบบว่าขอเป็นแฟนแบบตามจีบผ่านแบบโทรศัพท์หรือส่งเพลงให้มีไหมพี่
อ่าเคยครับมีตอนมประมาณมสองมสามนี่แหละ
โห
คนนี้คือเรา
เราก็แต่เด็กเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เราก็เรื่องนี้แต่เด็กเหมือนกันนะ
ส่งเพลงทำอะไรจีบเขามานานอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็
ครับ
ตอบตกลงเป็นแฟนเราวันนั้นนะ
นานไหมพี่
จีบมาสัก 2-3 เดือนอะไรเงี้ยครับเรียนเด็กเด็กมอะไรเงี้ย
โอ้ โหใช้เวลานะใช้เวลา
เราจีบมาสักพักหนึ่งแล้วพอเขาตอบตกลงแบบโหดีใจมากแบบตื่นเต้นไปหมดแบบเฮ้ย อีกวันหนึ่งรีบตื่นเช้าเลย
ตื่นเช้ามาทำอะไรฮะ
เพราะจะอยากรีบไปโรงเรียนไปเจอเขา
อยากไปโอ
โอ้แต่งตัวแบบทำผมอะไรหล่อเลย
้ย เออ
พอไปถึงไปเจอกันที่โรงเรียนเขาบอกว่าขอคุยด้วยเลยผมก็เลยเดินเข้าไป
วิเอาแล้วเอาแล้ว
แบบดีใจกะจะได้คุยเขาบอกว่าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ฮะ
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม คิดว่าเป็นแฟนได้วันเดียว
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะถึงวันหรือยัง
ไม่ถึงเลยดีกว่า
ไม่ถึง24 ชั่วโมงอ่ะ
ตอบเป็น แฟนตอนเย็นน่ะพอเช้าอีกวันหนึ่งน่ะไปเจอนั่นน่ะ
เขาฝันอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ฟัง
คือ
ไม่คือเขาบอกว่า
เขาบอกว่าอะไรครับ
เขาแบบรักผมมากอะไรเงี้ยแบบแต่เขาไม่อยากเสียผมไปอ่ะเขาไม่อยากเป็นแฟนกันอ่ะเราเป็น
นี่
โอ้
เพื่อนกันเหมือนเดิมดีกว่ามันจะไปได้แบบยาว
ย
นี
กว่าโอ้โห
่
นี่หนังเลยนะพล็อตหนังเลยนะ
แต่แม่ง คือพอบอกมางี้มึงแบบโอ้โหมึงอะเสียกูไปแล้ว
เชี่ย
คือแบบ
ใช่เพราะพอเจออย่างนี้มันเป็นเพื่อนต่อ
มันก็เฟลนะ
เออใช่
เออจะไปเป็นเพื่อนต่อยังไงอ่ะ
เราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
โอ้โหเขากลับลำแบบไม่ถึงวันนะผมจะแบบ
เข้าหน้าไม่ติดอะ
ใช่แต่จากนั้นมามันก็เป็นเพื่อนกันได้ครับก็แบบอยู่กลุ่มๆแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยก็
อืม
แล้วตอนนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมฮะ
แบบ ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
แต่ตอนนี้เขาแบบมีน้องมีตัวเล็กมีอะไรไปแล้วอะไรเราก็เจอในเฟซในเฟซอะไรเงี้ยยังเจอ
ก็เป็นเพื่อนกัน แสดงว่ามันก็จริงอย่างที่เขาพูดไหมก็แบบอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันได้
อะไรเงี้ย อ่า มันเป็นเพื่อนแต่มันหลังจากเรื่องนั้นมันคือมันก็ห่างเลยครับ
อ๋อมันก็ไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมแล้ว
มันก็แบบห่างๆกันไปไม่ได้สนิทเหมือนตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไปแต่งอีกเพลงหนึ่งได้นะ คือร้านสะดวกซื้อแต่ไม่สะดวกรักอะ
<laughs> ผมไม่ถึงวัน
นี
โอ้โ
อุ้ยโอ้ย
่โอ้โห
ห เยี่ยม
กูจดนะทันไหมเนี่ย
<laughs> จดก่อนจด
จดจด
แบบคือขนาดแบบว่าคือร้านสะดวกซื้อนี่คือมันเปิด24ชั่วโมงนะแต่เนี้ยไม่ถึง24ชั่วโมง
อ่า
มันไม่สะดวกรักไป
ใช่
พี่รู้ได้ไงว่าเขาสะดวกซื้อตลอดเลย
แล้ว <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะแบบสองแง่สองง่ามเพลงแบบว่าพี่สะดวกซื้อนะแต่ไม่สะดวกรักอะ
สองแง่สองง่าม
มันไม่ออกอันนี้ได้ไงวะเนี่ย
เพลงแบบตัวแทนผู้ชาย
เฮ้ยดีดีดี
พี่รักหนูปะเนี่ยพี่สะดวกซื้อ พี่ไม่สะดวกรักอะ
เออดี
ได้ออกผลงานมาแล้วตอนนี้คือก็อยู่ในช่วงการทัวร์คอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ เราทำแบบนี้กันมาเข้าปีที่10แล้วแต่พยายามในปีที่10แล้ว
โหยเร็วนะ
เร็ว
สำหรับผมมันคือเหมือนแบบมันแป๊บแป๊บเองอะ
ใช่
คือแต่ถ้าแป๊บแป๊บนี่คือผมก็ฟังพี่ตั้งแต่สมัยเรียนนะ
ครับ
อ่า
มหาลัยอะ
เพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบเจอแบบเด็กๆมาทักอะไรเงี้ยซึ่งไอเด็กเนี่ย ในสายตาเราคือไม่เด็กมากคือแบบ18 19อะไรเงี้ยพี่หนูฟังพี่ตั้งแต่แบบป.2อะไรเงี้ย
ครับ เรารู้สึกไงอะ
เราแบบเฮ้ย
รู้สึกไงอ่ะ
แล้วน้องแม่งตัวสูงกว่าเราอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ โอ้โห <laughs> มาไกลแล้วอ่ะ
แต่อย่างน้อยคือแสดงว่าเพลงเราอ่ะมันอยู่ได้ทุกเวลา ทุกที่มันหมายถึงว่ามันสามารถ relate กับชีวิตเขาได้ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่หรือว่าแบบคนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กที่มันเพิ่งเรียนจบอะไรเงี้ยมันก็เข้าได้กับทุกวัย
ดีใจที่อย่างที่บอกอ่ะมันมีแบบหลายคนเข้าเพลงเราไปใช้ในแบบอกหักสมหวังจะขอคนนู้นเป็นแฟน จะบอกอะไรใครอะไรเงี้ยเขาแบบเขาใช้เพลงเราเป็นสื่อกลางอะไรเงี้ยก็ถือว่าสมหวังนะผมสมหวังนะ
มี plan แบบคอนเสิร์ตใหญ่ไหมพี่
มีครับมี
จริงปะเนี่ย
เรากำลังจะจัด18
18 สิงหา
สิงหา แต่ว่าบัตรหมดเรียบร้อยแล้ว
จริงปะ
มาแล้ว
ใช่ครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ย แล้วทำไงอ่ะอันนี้คือจัดที่ไหนครับ
เป็น ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นคอนเสิร์ตจัดที่มหิดลครับเป็นคอนเสิร์ตที่
มหิดลศาลายา
มหิดลศาลายาคือ The Parkinson เล่นกับออเคสตราทั้ง band เลย
อ๋ออันนี้คือเป็นเหมือนแบบอันนี้ก็วาระพิเศษเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ที่แบบว่าทำแบบว่าออเคสตราของทางมหิดล
อ่าใช่
ใช่ครับ
ก็ขายบัตร
ขายบัตร
โอ้โหดีมากเลยอ่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตแบบใหญ่ที่แบบว่า
ครับ
Impact อะไรเงี้ย
อืม
แบบอยาก
Impact นี่
คืออยากอ่ะอยากเห็นน่ะ
อยากเหมือนกันอยากเหมือนกัน
อยากเห็นนะแบบใหญ่ๆอ่ะอยากแบบอยากฟังมันน่าจะขนลุกน่าดูให้กำลังใจนะครับอยากให้แบบพี่ๆมีคอนเสิร์ตใหญ่ใหญ่ๆที่คนทั้งประเทศจะต้องแบบ
กัน ครับผม
มาดูให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วหลังจากนี้มี
มากเลย
plan ทำเพลงอะไรต่อไหมครับตอนนี้
มีครับเราก็เหมือนเดิมครับก็วนลูปไปก็พอเราเริ่มเงียบๆไปงานเริ่มน้อยๆเราก็จะกลับมาทำเพลง
อะไรนะ
พองานเยอะๆกูก็ไม่ทำอะไร
ไม่มันทำทัวร์เยอะไง
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงวะเนี่ย
ทำ
มันทัวร์เยอะไง
อยู่เรื่อยๆทำอยู่เรื่อยๆครับแต่ก็คือมันมีหลาย moment ที่ผมอยากเขียนนะ
ครับ
คือ The Parkinson เรามีเพลงที่แบบมันจะพูดแบบแหวกแนวนิดนึงแบบสมมติ เพลงที่เคยทำนะสมมติ รักสามเศร้าอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเขียนมุมที่แบบคนที่ถูกทิ้ง เจ็บยังไงคนที่มาที่หลังเจ็บยังไงแต่ว่า
แต่ไอ้ตรงกลางอ่ะ
ผมมาเขียนต้นเหตุเลยเนี่ยตอนที่ผม ต้องมีอ่ะผมรู้สึกอะไรอยู่นี่มัน
เอ๊ะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวป่ะครับพี่
ส่วนตัวเลย
อะไรนะ
ส่วนตัวเลย
อะไร
ส่วนตัว
ตีไหล่กูทำไมเนี่ย
ส่วนตัวเลย
คือคนตรงกลางเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง
แบบ ใช่ ผมก็เขียนเลยว่าแบบว่าก็ผมหน้ามืดอ่ะ
ใช่เปล่า
ผมรัก
เราสนุกด้วยแหละตอนนั้นน่ะคนตรงกลางมันตื่นเต้นนะช่วงแรกๆอ่ะถูกป่ะ
ใช่
ไอ้แรกๆมันตื่นเต้นอ่ะแต่พอหลังๆมาพอปัญหามันรุมเร้าเข้ามาหน้าซีดแล้วทีเนี้ย
อืม
จะเลือกใครล่ะเอ้ยดีนะ
ใช่เอ๊ะนี่คุณก็รู้เยอะเหมือนกันนะ
คือผมอ่าน Google
อ๋อ
เวลามันมีพวกเรื่องอะไรพวกนี้ผมชอบอ่านข่าวอ่าน Google
ใช่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เป็นนักอ่าน
ผมก็ชอบเขียนจากเรื่องคนใกล้ๆตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมชอบดูโหนกระแส เพลงต่อไปมันจะเป็นแบบทางไหนแบบเกริ่นๆหน่อยได้ไหม
ผมอยากเขียนเรื่องบนเตียง
เฮ้ยจริงปะ
แต่ว่า
คืออย่าบอกนะว่าพี่จะทำเพลงวาระแบบมีเซ็กกันอะไรเงี้ยแล้วต้องเปิดเพลงของพาร์กินสัน
ผมอยากทำมาก
เคยทำไปแล้วนะ
มันยังไม่สุด
อ๋อยังไม่สุด
อันนั้นมันแบบ
มันยังไม่ค้นค่าพอ
ผมเคยทำแล้ว ผมเคยทำไปแล้วเพลงหนึ่งชื่อเพลงเมื่อคืนนี้
ใช่ใช่
แค่ปิดไฟแล้ว
คือเป็นเพลงที่แบบว่า พยายามบอกอีกคนหนึ่งว่า เฮ้ยเนี่ย
นัดกันนะ
ผมมองหน้าคุณผมก็รู้แล้วว่าคุณแม่งก็รู้สึกอะแต่แบบคุณจะแบบ
เออเออ
อยู่กับผมนี่แหละคืนนี้
เออเออเออ
แต่ว่าเพลงนี้คือต้องแบบปฏิบัติอยู่เลย
ต้องลึกกว่านั้น
ต้องแบบลึก
มันไม่ใช่แค่เจอกันร้านเหล้าแล้วเนื้อหาเพลงอ่ะไม่ใช่แล้ว
ต้องลึก ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้อง
มันต้องแบบอ่ะยังไงล่ะ
อ่า
จะเอายังไงจะเอาไงอ่ะใครอาบน้ำก่อนอ่ะยังไงจะอาบน้ำไหมหรือเอาเลยไหม
เออแต่จริงๆ
เออ
เนี่ย
มันต้องเป็นประโยคแบบนี้จริงๆนะ
อืม
ถูกไหม
มันต้องเป็นแบบ เออเดี๋ยวแป๊บนึงไปอาบน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือแล้วอย่างหนึ่งคือเพลงมันต้องบอกด้วยนะว่าใครมันเป็นผู้นำใครอ่ะ
มึงดูดอะไรมาเนี่ย ยังไม่เลิกขำเลยเนี่ย
ไม่ผมเคยเจอประสบการณ์นี้เลย แบบเฮ้ยเขาเข้ามาถึงก็บอกว่าพี่อาบน้ำก่อนเลยแต่หนูขอเก็บเงินก่อนนะ
อ่าสะดวก
ฮะ
เออ
ซื้อไง
แป๊บนึงนะ
ใช่เป็นประสบการณ์
คุณสะดวกซื้อนี่
สะดวกซื้อ
คุณชัดเจนนะ คุณต้องทำเพลงนี้นะพี่สะดวกซื้อ แต่ผมว่าโมเมนต์นี้ดีนะหมายถึงว่าคือมันมีเพลงแบบว่าเริ่มรัก
บอกได้เลย
บอกรักตามจีบแต่ไอ
อ่า
อืม
ตอนที่มัน เผด็จศึกเนี่ย
ใช่ใช่
มันไม่มีวาระเนี้ย
อ่าใช่
ใช่ไม่แล้วThe Parkinson เนี่ยเราทำเพลง soul ไงคือถ้าพูดถึงดนตรี soul ที่แบบเป็น original แบบฝรั่ง
มันยั่วยวนอยู่แล้วนะ
คือเขาพูดถึงขนาดแบบ กำลัง
เลยเหรอ
อยู่ในนั้นแล้วอ่ะ
กำลังเดอะโดะเลยใช่ไหม
ใช่พูดได้เขาพูดได้เลย มันอาจจะดูแรงนะแต่มันเป็น culture ของเขาอ่ะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเราอาจจะทำแบบ ติดเรทก็ได้ใน YouTube ไม่ต้องแบบเปิดแบบปิดกั้นไม่ต้องให้เด็ก
เออ
ก็ทำไปเลยแต่ว่าผมอยากทำผม
อืม
อืม
อยากมีแบบเพลง soul ที่มันแบบพูดเรื่องนี้บ้าง
ขนาดบรูโนมายังแบบว่าอะไรนะ Versace on the floor อะไรเลยอะ
ใช่ใช่
อ่
ถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่
า
มันยังแบบมันดุเดือดมากนะเพลงที่เขาเล่าอ่ะ
ดุเดือด เพลงของเนี่ยผู้หญิงอ่ะชื่ออะไรนะ ที่
ไทล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะเกนดี้
อารีนาแกรนเด้เออ
อ่า
อันนั้นก็ดุเดือดอันนั้นเห็นเป็นภาพเลย
อ่า
ใช่ใช่ใช่ผมอยากทำแบบนั้น
แต่ MV เขาแบบคือ visual เขาดี
อ่า
<laughs> เออแต่ของเราคือ visual แน่ๆ
ชั่วอย่างเดียวไม่วิเลย
เฮ้ย
น่าสนใจ
ดีนะ
อยากทำอยากทำ
ผมว่ามันน่าจะเป็นเพลงแบบว่าแนวแบบโรแมนติกเซ็กซี่อ่ะ
อืม
เออมันดีแน่ๆ
ใช่
พวกพี่ทำแล้วก็แนวเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือ
เออ
จริงๆมันไม่ใช่ไม่มีนะเพลงบ้านเราที่มันแบบเป็นภาพอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่มีตรงกลางคือพอหลุดอันนี้ปุ๊บแม่งก็คือแบบเนื้อคือไปเลย
ไปเลย
ขายไม่ได้แล้ว
ไปแบบ
อืม
คือ
มันคืออาเลยอ่ะ
พุ่ง พุ่งกระจุยกระจายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เดือดไปหน่อย
อืม อืม
แล้วอันนี้คือพี่มาทำอะไรที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับวันนี้
อ๋อเดี๋ยวไปประชุมครับ
เดี๋ยวเรามีประชุมที่ค่ายต่อครับ ประชุมก็เพราะว่าออฟฟิศเราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์พอดี
โอ้โหแล้วคือแล้วพอดีเลยพี่ให้ผมมาส่งเวลาเนี่ยพอดีเลยอ่ะ <laughs> กำลังติสเลยอะรถอ่ะสุดท้ายแล้วครับพี่ๆอยากให้พี่ๆฝากผลงานหน่อยครับว่าตอนนี้ถ้าจะติดตาม
ครับผม
The Parkinson จะติดตามได้ช่องทางไหนบ้างแล้ว มีอะไรให้เราได้ติดตามบ้างครับเชิญได้เลยครับ
ก็มีใน Facebook ก็เป็น The Parkinson ครับ แล้วก็ TikTok ก็มี The Parkinson Official ครับ
นะ
IG ก็มี The Parkinson Official เหมือนกัน แล้วก็ติดตามเพลงได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับผมฝาก
นี
OnlyFans ไว้ด้วยนะเข้าไปดูเลย
่
TikTok เพลงมัน สั้นกำลังดีเลยอ่ะเอาไปใช้ได้เลย
นี่ครับผมไหนๆขึ้น MR.TAXI แล้วเล่นเกมหน่อยดีกว่า
ครับผม
มีเกมให้เล่นครับ
ครับ
ถ้าโชคดีเราจะได้ random รับของที่ระลึกติดไม้ติดมือลงจากรถไปด้วย
เฮ้ย
นี่
นี่เป็นไง มีเกมโชว์
มีเกมโชว์ด้วย
โจทย์มาครับ
ครับผม
ให้คุณทั้ง3คนนะครับโทรหาใครก็ได้1คนให้คนคนนั้นน่ะ ทำยังไงก็ได้ให้พูดว่า OnlyFans
โอ้ย
ให้ได้ภายใน1นาทีแต่ห้ามบอกหรือว่าใบ้ว่าเป็นชื่อเพลงตัวเองอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
จะโทรหาใครครับ
พี่โต
จัดการนะครับ
ผู้จัดการวง
ผู้จัดการวงเอง
ผู้จัดการวง
ครับ
โอ้ย
เฮ้ยผู้หญิงรับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
โต
พี่อูน
โต
พี่อูนเล่นเกมกันหน่อยพี่
ทำอะไรอ่ะ
พี่กำลังถ่ายอยู่พี่อูน พี่อูนคิดว่าผมเป็นคนยังไง ผมเป็นคนทะลึ่งหยาบโลนถูกไหมพี่
ปกติ
ใช่
ปกติ
แล้วพี่
ปกติด้วย
คิดว่าผมจะต้องพี่คิดว่าผมชอบแพลตฟอร์มอะไร
ชอบแพลตฟอร์มอะไรเหรอ
ถ้าผมเป็นคนทะลึ่งลามกจกกระเปดอย่างเงี้ย
น่าจะกลุ่มหนังโป๊ป่ะ
เอาอีกเอาอีก
กลุ่มหนังโป๊เหรอ
เอาขอชื่อเลย
กลุ่มหนังโป๊ไง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาชื่อแบบชื่อมันแบบเป็นทางการมีอยู่กลุ่มนึงอะกลุ่มใหญ่ๆเลย
กลุ่มเหรอ
ไม่ใช่
เจริญพร
เจริญพรพี่โอ้โหอันนั้นระยำเลย
ไม่พี่อูนช่วงนี้ได้สมัครพวกเว็บอะไรพวกนี้ปะ
เออนั่นนะ
มีปะ
ได้ subscribe อะไรไหม
Subscribe อะไรไหม
นี่ใครอ่ะหนวดเหรอ
ใช่พี่อยู่กัน3 คนบอกชื่อมาดิมันจะมีแพลตฟอร์มใหญ่ๆที่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ชื่อแพลตฟอร์มอะไรมั่งเร็ว
ผมเอง
เฟซบุ๊กเหรอ
ๆไม่ใช่
อะไรอ่ะสล็อตเห
ไล่
โอ้นี่ดูของ
รอ
อุ้ยมาเร็วๆไล่มาเลยมีดูสล็อตด้วย
ฟรีด้วย ดูใน Facebook
เร็วๆใกล้แล้ว
แพลตฟอร์มไอ้นี่เหรอ
เฮ้ย
ทวิตเตอร์เหรอ
เอ้ยเกือบแล้ว
โอ้ ยดูแต่ของฟรีพี่ตูนะ
เร็วๆเร็วๆ
โอ้โห
ลงทุนมากเลย
ไอ้ที่แบบเสียตังค์อ่ะ
OnlyFans เหรอ
ว้ายโอ้ยกว่าจะพูดมาได้
โอ้โห
โอเค โอเค
โอเคพี่อุ่นเดี๋ยวก็โทรหาพี่ ขอบคุณครับ
โอเค
กว่าจะพูด
โหไปอ้อมไปอ้อม
ผมโคตรเหนื่อยเลย
เออ
สายฟรี
เอาตัวเองให้โดนด่าแบบนี้ผมเป็นคนทะลึ่งเงี้ยพี่ ว่าจะพูดยังไง
แล้วดูนะแล้วเราเหมือนก็เราสารภาพตัวเองนะว่าเราเป็นคนทะลึ่งหยาบโลน
ไม่เราก็ไม่รู้จะชงยังไงให้แล้ว
แบบเขาจะพูดยังไง
เราก็จะแบบ กูต้องเอาเรื่องกูไปผสมด้วยแล้วทีนี้ แม่งไอ้นี่ก็ปกติก็ศีลเสมอกัน
โอ้เหนื่อย
สิเสมอ
ไอ้
อ่าใช
กันอยู่
แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ไงเขาก็เลยแบบตอบดีๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
่ อืมใช่
ถือว่าทำได้นะฮะ
อะไร โอ้
ทำได้อย่างนี้
ครับ
โอ้โหเราก็ต้อง
แจก iPad เลย
ทำเป็นเล่นไหมนะ
ยิ่งกว่าแจก iPad ครับพี่นี่
อุ้ยพี่หมู
กดฮะกดคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ไม่คนละหนึ่งเหรอ
กดเลยครับกด
เฮ้ย
ปั๊บเอาละครับสุ่มครับว่าจะได้อะไรนะครับ สุ่มแล้วได้เป็น <laughs> ได้มาม่าไปนะฮะ คุณได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไป
โอเค
อยู่
โอเค
นะครับ
ในนี้เหรออยู่ในนี้เหรอ
เดี๋ยวผมเอาให้ครับเดี๋ยวผม
โอเคโอเค
อีกคนนึงครับอีกคนนึง
เบียร์เบียร์เบียร์กัน
เอาเบียร์เบียร์เบียร์ไป
โอเค
อย่างดี
จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ
อะไร
อ้าวเหมือนกัน
โอ้โห
สองห่อ
เลย
เพื่อนกัน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกแล้วนะครับผม
โอเคครับ
นะฮะอีกคนนึงครับพี่โตครับ
เอาพี่โต
สองห่อพอแล้วนะ
ปึ๊บ ได้
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เงินครับผม
สุดยอด
โอ้โห
โอ้โห
แต่มันมีมากกว่านี้ไหมฮะ
อืมมันประมาณ1,800อ่ะอันนี้ยังขาดที่1,700อยู่
อันนี้ไปทำอะไรครับ 1,800
อ๋อไปซื้อของกินซื้อ
อ่า
ของในเซ็นทรัลเวิลด์
สะดวกซื้ออีกแล้ว
สะดวกซื้อ
สะดวกซื้อ
สะดวกซื้อสะดวกซื้อ
อีกแล้ว
สะดวกซื้ออีกแล้วนะฮะขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ที่มาร่วมสนุกนะครับแล้วก็
ขอบคุณมากเลยครับ
อย่าลืมนะเพื่อนๆไปติดตามนะครับไปฟังกันเยอะๆเลยนะชื่อเพลงว่า นี่นะฮะทุกแพลตฟอร์มไปติดตามกันด้วย
OnlyFans ทุกแพลตฟอร์มครับผม
แล้วก็ติดตามเพลงใหม่แล้วก็ผลงานพี่ๆ
ครับผม
ในอนาคตกันด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณนะ
ขอบคุณครับพี่
นะครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับทุกคนครับโอ้โห Special EP นี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับจากพี่ๆ The Parkinson นะครับผมอยากให้ทุกคนนะไปติดตามนะครับเพลงของเขาด้วยนะครับเพลงใหม่นะที่มีชื่อว่า OnlyFans นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยทุกสตรีมมิ่งอยากให้ไปติดตามจริงๆเพราะมีเนื้อหาที่ดีมากๆเป็นเพลงของวาระสำคัญที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปที่เวลามีใครมีงานพิเศษพิเศษสามารถเอาเพลงนี้ไปเปิดได้เลยหรือจะส่งให้กับคนที่คุณแอบชอบก็ได้นะครับผมแล้วก็อยากให้ติดตาม EP อื่นด้วยนะอยากให้ติดตามจริงๆว่ารายการนี้จะมีแขกพิเศษมารับเชิญอะไรยังไงแล้วก็บุคคลทั่วไปจะเป็นใครนะครับอย่าลืมนะ MR.TAXI วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า